อืมเมื่อย คือข่อยอยู่บ่พี่น้องเอ้ย มาเว้าประสบการณ์สู่พังนี่ ได้เมียคู่ <laughs> ได้เมียคู่อยู่หน้าผู้เดียว เกี่ยวข้าวผู้เดียว เมื่อยหลายเมื่อยหลาย ผู้ใดบ่ทันเอาเมียคู่อย่าเอาเด็ดขาด บักกันนั่นนะเสี่ยวข่อยผู้มันเอาก่อนมันบ่บอกข่อย กะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน อ่าเคลื่อนที่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเข้ามาหมู่บ้านแต่เช้าๆมาซื้อกับข้าว มาซื้ออ่าอาหารการกินไปสู่อ่าคนงานเฮากินมื้อนี้ จ้างเกี่ยวข้าวอีกมื้อนี้ก็ถือว่าทางลุงเพิ่นจัดหนักอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลุงอยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นสิให้มันแล้วมื้อนี้เนาะ อ่าคาด ไว้ว่าให้แล้วมื้อนี้หรือว่าสองวันประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็หลายสมควรอยู่ข้าวก็ได้ ก็คนงานนี่ก็อย่างได้ก็สิประมาณห้าคนนี่แหละเฮากำหนดเนาะ อ่าเพราะว่าข้าวเฮาก็ยัง บ่หลายเกินหั้นนะ น่าจะสองวัน บางทีก็วันเดียวก็จบพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่ามาฮอดบ้านแล้วมาฮอด แต่เช้าเพิ่นมาแต่มันมืดพี่น้องเอ้ยมาซื้ออ่าปลาทูซื้อเห็ดนางฟ้าซื้ออ่า อ่าผงชูรสหรือว่าแป้งนัวอิหยังหลายอย่างอยู่มื้อนี้สิเมื่อ ซื้ออยู่ทางในบ้านนี่แหละไปไปกันเลยพี่น้องไปติดตามครับเอาอีกแล้วหมักแตงกัวนะ ว่าแต่กลัวหัดยังเอาสองสามเทื่อเออ
แต่กลัวลงเอาเดี๋ยวดิ เอากลัว
<laughs> ว่าแต่กลัวซื้อเพิ่มอีกเลย
แต่กลัว
หมักแตงย่าน
กลัวได้วะสื่อมันเนาะแต่ญาติว่ะ
หมัก หมักแตงย่านเอ้ยเขาเอิ้นบ้านเฮานี่ ภาษาไทยหมักแตงกัว
แต่กลัวเบิ่ง
แม่
หาบซัก เอาก็ได้จะกลัว
เอาแล้วนะ
กลัวนี่เนาะ
ซื้อซอยป้าก่อน
อ่ะ ที่ซอยนี่
อันนั้นน่ะมันหน่อย
มันหยำอ่อนเนาะมันอ่อนดีเนาะเอาแล้วมื้อนี้นะ มาซื้อกับข้าวเต็มอยู่นี่ เฮ็ดนางเอกพร้อมนี่ <laughs> เออเฮ็ดนางฟ้านะแต่ว่าเฮ็ดนางเอก
ต้มยำที่กันนี่ก็คักอยู่เนาะ
ปลาล่า นี่โอ้แกงหน่อไม้หน่อมันไปซั่นแหละ อาหารบ้านเฮา เกี่ยวข้าวเมื่อยแซ่บเบิด หมักละกอตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
เออ
เขาแกงเฮ็ดแล้วเขากินเขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขา
เมื่อยเฮ็ดเวียกเนาะ
เออหลายคนกินก็เดียวนะ
อันนี้พี่กินนะ
แค่มีกินไข่กวนบ่มีอยู่เด้
เออเขาจะมีกิน
จับแห่ลงหนองพุ่นได้ขนาดบ่อันนั้นเลยก็ได้ โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ย่างออกมาหน้าเนาะทางไปหน้าบ่นะอันนี้ สวยเลย นี่สิเป็นทางไปหน้าพี่น้องเอ้ย ทางใต้ดินเด้อพี่น้องเอ้ยทางไปหน้าบ่นะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยทางใต้ดินอยู่เมืองลาว หาหน่อไม้ไปแกงกินกลางเว้นนี่นะแซ่บๆ อ้าวตัวมาฮอดเถียงหน้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยคนงานกับผู้เกี่ยวข้าว โอ้ยคนงานกันเนาะยังมาบ่เบิดอยู่บ่ นี่กับข้าว เต็มมือหักหน่อไม้มาเมื่อกี้นี่เมื่อยพี่น้องเอ้ย เอ้า บาทนี่ เดี๋ยวก็ที่ ขึ้นไป ไว้กับข้าวเออสิลงไปเกี่ยวข้าวบาดนี้ขนมก็อยู่นี่เด้อลูก คือสิพอกินอยู่พี่น้องเอ้ย คนงานก็คือหาก็เห็นสามคน
ฮะ
เฮ้
อีแม่บอกเอามา มาแต่นะ
หมักแตงให้บ่ได้มีอันนี้พอซื้อใหม่นี่
มาแต่นี่
เอ้ยไปไปนี่ ใช้ใช้ประตูนี่ใช้
พ่อแต่ว่ามันจะน่า
อืมบาทนี่ลงไปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องเลย โอ้กำลังพากันไปเกี่ยวคนงานกัน ผู้มายังบ่ทันฮอดก็มีว่าซั่นเนาะ เพิ่นกินข้าวมาแต่บ้านหรือว่าจังใด ถามหลานว่ายังกินข้าวอยู่เพิ่นยังสิมาน้ำหลังว่าซั่นเนาะ ตอนนี้กำลังลงมือเกี่ยวพี่น้อง เฮาก็สิได้ลงไปเกี่ยวน้ำเพิ่นก่อน เอากุ๊บ อ่าก็สิบ่แดดดอกมื้อนี้ เอากุ๊บถือก่อนพี่น้องเอ้ย จังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อผมมีแต่ผู้สาวได้อพี่น้องเอ้ย ไปถามเพิ่นก่อนเพิ่นกินข้าวเช้าแล้วบ่ ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้าใช่บ่ กินเลย ฮะ เออกินเลยว่าว่ากินแล้วบัดนี้เนาะ แค่ว่าว่าบ่กินน่ะคือ
ยังขึ้นกินอีกจังหน่อย
คือว่าเห็นชื่ออันอิหยังฮอนด็อกด้วยนะชื่อแหนมอยู่นะเมื่อกินน่ะ ตัวลุงหนานี่ ได้อันนั้น คนงานวัยรุ่นได้ไหมพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นสามสาว ใช่อันผู้หนึ่งนะ ว่าแดงนะ มาน้ำลังโอ้ยบาท <laughs> ทันเวลาตอกบัตรอยู่บ่
มาแล้วอย่า
<laughs> คือสิมาสวยแท้ เรากินข้าวหลายไปนั้นบ่คือว่านางกินข้าวแต่ดนนะฮะ ก็สิได้เลี้ยงในคาบเดียวแหล้วคันว่ากินข้าวก่อนจังมานี่
ขึ้นไปเอาลงมากินอยู่พี่ก็ได้
เอากินข้าวนะ พาแขกกินข้าวนะ <laughs> คือสิลุยแท้ หลานสาวมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อมื้อนี้เด้อ มีแต่คนแข็งแรง
ข่อยกับคนงานได้ข่อยกับ
มีแต่ผู้สาวมาเกี่ยวเหมือนพี่น้องเอ้ย ผู้สาวผู้บ่าวผู้บ่าวยังบ่ทันมาฮอดอยู่ โอ้ยบาดนี่ มาพร้อมสมหมายพุ่นบ่ ถือกุ๊บถือหมวกแล้วว่าผู้แสดผู้สาว หน้าดำราคาตกเฮ็ดได้ราคาค่าดอง ทองคำแพงๆเนี่ย <laughs> ลมหนาวอยู่บ่ค่อยแดดปานใดดอก สองมื้อสามมื้อเดี๋ยวลมมา ค่ำมาฮอดบ่ได้อาบน้ำพุ่นได้ลุงนะมันหนาว หนาวเย็น สองแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ ต่อให้ที่สองแล้ว
หัวหน้าทีมพาบุกเลยมันเนี่ย
อ่า สู้ๆบ่นะ ถามหลานกับพี่น้องเอ้ย คือว่า สู้ สู้อยู่บ่ บ่แล้วบ่ขึ้นบ่ โอ้ บ่แล้วบ่ขึ้นว่าจ้ะ
ได้ลักมือ
<laughs> ผู้นี้เพิ่นใจหูฟังหลานสาวผู้นี้บ่ได้ยินดอกเพิ่นฟังเพลง อ๋อโตบาดนี่แล้วแหละพี่น้องเอ้ยให้ที่สาม จวดเจียดเลยบัดนี้โอ้โต แล้วให้นี่ก็สิขึ้นกินข้าวเช้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย อาหารเช้ารับประทานอาหารเช้าก่อน ได้สามให้ก่อนขึ้นกินข้าวเช้าเดี๋ยวก็สิลงไปต่อพูนทางมันสุกพูนแหละ ถือว่าได้ ไวอยู่มื้อนี้สิขึ้นกินข้าวเช้าแล้วก็สิลงไปบุกทางนั้นต่อ ได้สามให้พอดีขึ้นกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ถือว่า เก่งสมควรอยู่ มีแต่วัยรุ่นเฮา หันแฮง เก่ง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 มื้อนี้ เฮ้ย ฮ้อนหลายฮ้อนหลายเบิ่งเกี่ยวน้ำแม่จักบาท นุ่งเสื้อลายโตก็เลยฮ้อน แต่มื้อเช้านี่คือหนาวจ้ะ อ่ะโอเคโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนพี่น้องเลย รีบเกี่ยวข้าวพาเพิ่นบุกก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวรอติดตามรับชมทางช่องแม่มินตาก็ได้พี่น้องเลย ตอนนี้ก็เป็นอ่าเปิดงานใหม่กำลังลงให้ลงนา ลงยามมื้อเช้าคาบเช้า เออเปิดฉากเปิดฉากออกออกมา ตอนแรกมื้อนี้ ค่ำๆจึงอัปเดตอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย